ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ทรงฉลองพระองค์ขลุ่ยตุลาการศาลยุติธรรม ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 6 ถึงรัชกาลที่ 9 นั้น เคยทรงฉลองพระองค์ขลุ่ยนิติบัณฑิตเท่านั้น 7 ธันวาคม 2563 เวลา 17:32 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลฎีกา แขวงพระบรมมหาราชวัง เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร